ฮัลโหล ทะเลครับไปกินข้าวครับ ไป กินข้าวที่ ปาฮีที่ชะอำนะครับ ดู ไปสดๆ ไปกินทะเลสดๆที่ร้าน นี่ครับปาฮีซีฟู้ด สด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 เลย
แต่ถ้าซื้อไปวันนี้ห่อ
เราไม่รู้
ใช่ครับ
นี่มันหอยคางใช่ไหม
หอยแครงครับ ครับ
ตัวใหญ่ใหญ่ตายดิ
นี่ครับสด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 
บัวต้มยำห้าจานรส
หอยหวานหอยหวานโอ้โห
400บวกค่านึ่ง20
ครับ ก็800ครับ
ไปดูบรรยากาศการ อาหารทะเลสดๆครับ
หนูกินหนูก็เอานะไม่ว่าอะไร กินไม่เป็นอยู่แล้วหอยพวกเนี้ย น่ากินเลยว่าเขา ไม่เหลือ ข้างในหรือเนื้อแค่เนี้ย
ปูนี่ อันนี้โล
คนถามว่าเราจะกินทำไม
เดี๋ยวมันกินไง
ตัวหนึ่ง เอาตัวใหญ่เลยก็ได้ ปูเนื้อครับ
ถ้าเกิดไม่เดินนี่ก็ไม่รู้ว่าเนี่ยมันมีปูม้าซ่อนอยู่นี่ก็มองแต่ข้างหน้า
สด อันนี้สดจากทะเลเลยใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ
พี่รับประกัน ร้านนี้รับประกันความสดครับรับประกันความสดนะครับ โอ้ ดูปูทะเล กี่ออเดอร์หอยไปแล้ว หอยหวานหอยหวาน เยอะเลย
หมึกผัดไข่เค็มสองที่
โอ้โห หน้าตาน่าอร่อยมากเลยครับ หอยนี่ก็หอย โอเคเราตามเราไปชิมที่โต๊ะ เอ้ยร้อน
หอยหวานครับ หอยครับ หอยนางรมสดๆ ใช้ได้ใช้ได้ ผ่านครับ ดูครับปลา เห็นแล้วนะครับ น่าอร่อยไข่เจียวปลา หอย แล้วคนนี้ล่ะครับว่าไงคะโอเคไหม
ไม่ให้สัมภาษณ์
ไม่เอาผมไม่สัมภาษณ์ด้วยโอ้ โอเคผ่าน ต่อหยุดตามนโยบายรัฐบาลครับวันหยุดสงกรานต์ ชดเชยสงกรานต์ เด็ดๆ จิ้มขวา เนี่ย คนพิเศษกิน สุดยอด
ไปติดช่วงน้ำได้ล่างสุด ดูช่วงประตูเดินได้นะคะ
มาแล้ว มาแล้ว คุณป้าส้มตำแซ่บๆครกหนึ่งเผ็ดปานกลาง
โต๊ะไหนคะ
นี่มีใกล้ๆนะครับ แซ่บๆนะใช่ครับ
ปูปลาร้าใช่ไหม
ปูปลาร้าปูปลาร้าครับ เอาแล้วกินส้มตำแล้วยังไม่ได้กินส้มตำเลยวันนี้ดู ต้องแซ่บๆนะครับ
ได้
อ้าวอ้าว ขายดีไหมครับป้า
เรื่อยๆค่ะวันนี้
เหรอลูกค้าเยอะไหม
ไม่ค่อยเยอะวันนี้คนไม่ค่อยเยอะ
นะครับ ต้องมาลองชิมส้มตำครับที่ชะอำ วันนี้ก็ถือว่าคน ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ
ไม่แน่ผมน่าจะเยอะ
เท่าไหร่ หรือว่าคนเขาไปเล่นสาดน้ำสงกรานต์หรือเปล่าก็ไม่รู้ทำไมคนไม่มาเที่ยวเลยวันนี้ <laughs> สงสัยคนจะไปเล่นน้ำสงกรานต์แน่เลยเนาะ แซ่บๆเลย
น้ำตายแล้ว
เดี๋ยวตามไปนะคะ โคกอะไรป้า
50ค่ะ
ครับ
นะคะเอ้ คนทำหูหนวกไปหรือเปล่า ต้อง ไปฟังชัดเปล่า
มะนาวป้าใส่แบบไม่ต้องบีบไม่ต้องนั่นเลยนะโยนใส่หมดเลยนะมะนาวใส่ทั้งเปลือกครับชิมมาตักมาเลยครับ
กินน้ำด้วย
มะนาวอีกหน่อยครับ น้ำมะนาวนิดนึง
จัดไปเลยครับ
ต้องจัดแล้วครับสดสดสดจริงป่ะพ่อค้า
สด สดจริงครับผมสดสด
ไม่สดคืนแล้วนะ
ไม่ใช่สดธรรมดานะ
เหรอ สดจิรดาใช่ไหม
วันต่อวันครับ
เอาวันต่อวัน ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งใช่ไหมครับ มา <laughs> จากไหนครับ
มาจากกรุงเทพ
เหรอ ชุดสวยมากเลยอ่ะ <laughs> ขึ้น acting ได้
ได้ไหม เออเนี่ยถ้า
ไปแล้วครับ เป็น ทำ ของดีอยู่น่าจะบอกให้ สีสันสวยงาม ไปลงทะเลกันครับ ชะอำ เจอชะอำนะครับ ไปเที่ยวดู
ไม่ได้ชาร์จใช่ไหม
ใช่ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ชะอำนะครับ อยู่ๆก็มาเจอนางฟ้าออก ร่วงลงมาจากสวรรค์นะครับ ไม่รู้เธอเดินมาจากไหน เป็นพรีเซนเตอร์เหรอครับ
ไม่ใช่ค่ะถ่ายรูปเลย
แนะนำไหมพูดแนะนำชาวมาเที่ยววันนี้สนุกไหมครับพูด
ออกมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะมากับน้องค่ะสนุกค่ะสนุกค่ะ
วันนี้เจอคนสวยครับโอเค เหรอครับ เหรอครับสนุกไหม มาแบบของรัฐบาลหรือมาส่วนตัวครับ
ไม่ใช่ค่ะมากันเองค่ะมากับแบบเพื่อนๆกลุ่มเพื่อน
มาเที่ยวส่วนตัวใช่ โอเค สนุกเนาะโอเคขอบคุณครับ
ค่ะ
มาแล้วครับ เดินลงทะเลกันอีกรอบหนึ่งหลังจากเราเจอนางฟ้า มาลงทะเลกันรอบ ชะอำครับ โอ้โหมี มาด้วย มาจากไหนกันคะเด็กๆนี่ มาจากไหนกันเอ่ย มาจากบ้านนะ เอาเหรอสนุกไหมคะ สนุกไหมฮะ สนุกไหม ว้ายเจอเด็กเด็กเนิร์ดเด็กเนิร์ดเด็กเนิร์ด โอเคครับ บรรยากาศไปเรื่อย จะประมาณนี้